สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีข่าวมาอัปเดตเกี่ยวกับสัญญาของบัญญาย่ากับ Ducati ต้องขอเท้าความก่อนว่า Francesco Bagnaia อยู่กับ Ducati มาตั้งแต่ปี 2019 ครับ เดิมทีแล้วอยู่กับสังกัดทีม Pramac Racing 2 ปี ผลงานยังไม่ดีสักเท่าไหร่ จบอันดับที่ 15 และอันดับที่ 16 หลังจากนั้นปี 2021 เข้ามาอยู่กับทีมโรงงาน Ducati ผลงานของปีแรกนั้นเป็นได้แค่รองแชมป์โลกครับ จนมาในปี 2022 และปี 2023 Francesco Bagnaia ก็สามารถคว้าแชมป์โลกได้ถึง 2 สมัยติดต่อกัน และปัจจุบัน Francesco Bagnaia กำลังอยู่ในสถานะที่จะคว้าแชมป์โลก 3 สมัยติดต่อกัน เหมือนกับวาเลนติโน รอสซี่และ Marc มาร์เกซ และสำหรับสัญญาใหม่ของ Francesco Bagnaia จะเป็นนักแข่งคนที่ 2 ครับ ต่อจากแบรด บินเดอร์ นักแข่งทีมโรงงานของ KTM ที่มีสัญญายาวกับทีมจนถึงปี 2026 ทำให้ที่นั่งในทีมโรงงาน Ducati เหลืออีกหนึ่งที่นั่งครับ นั่นก็คือที่นั่งของ Enea Bastianini ซึ่งในปีนี้จะต้องทำผลงานให้เข้าตาทีม เพราะ Jorge Martin กำลังจ่อที่จะเข้าไปเสียบแทนที่อยู่ หรืออาจจะเป็นนักแข่งจากทีมรองที่รอพิสูจน์ตัวเองอย่าง Marc มาร์เกซ วนเวียนอยู่ในลิสต์ก็เป็นได้ครับ ผมคิดว่าคนที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะเข้าไปนั่งในทีมโรงงาน คงหนีไม่พ้น Jorge Martin ครับ เพราะปีที่แล้วเขาเกือบได้เข้าไปนั่งแทนที่ Enea Bastianini แต่นี่ก็เป็นคำคาดการณ์จากผมเฉยๆนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะยังมีอีกหนึ่งตัวแปร นั่นก็คือ Marc มาร์เกซ หากฤดูกาล 2024 นี้ Marc มาร์เกซทำผลงานได้ดี ก็อาจจะมีที่นั่งในทีมโรงงานก็ได้ครับ และเราต้องมาคอยติดตามกันว่า Francesco Bagnaia จะสามารถคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 3 ได้หรือไม่ เริ่มตั้งแต่สนามแรกที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 8-10 มีนาคม 2567 ณ สนามลูเซลอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศกาตาร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ